เฮ้
การนี่แกจะแกล้งอะไรเขาอีกแล้วเนี่ย
ไม่ใช่สักหน่อยนะหวานคือเขาจะมาบอกว่าตอนนี้ช่องของพวกเราอะใกล้จะถึง1 ล้าน subscribe กันแล้วล่ะ
จริงเหรอ ยังไม่ถึงนะยังไม่ใกล้เคียงอีกต่างหากอ่ะ
จริงเหรอนั้นน้องๆก็อย่าลืมกด subscribe พวกเรากันด้วยนะครับผม
ใช่ใช่กดไลค์กดไลค์กด subscribe ด้วยกด sub กด sub กด sub ด้วยกด sub กด sub เลย
กด sub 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 เลยกด sub เลยกด sub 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 เฮ้ยทำงานอะไรดีนะ
เออเบื่อ การแกหางานได้ยังเนี่ย
เขาคิดว่าจะรับจ้างตัดหญ้านะรู้สึกว่าคนข้างบ้านเราจะจ้างชั่วโมงละ5 บาทหวังว่ารับคุ้มดีไหมทำวันหนึ่ง12 ชั่วโมง
ฮะ ชั่วโมงละ 5 บาทเหรอโอ้
ใช่วันหนึ่ง 12 ชั่วโมง
เขาว่าเขาไปเก็บขวดขายน่าจะได้เยอะกว่านี้นะ
เก็บขวดขายเหรอ
อืม
งั้นเขาขอหาเพิ่มก่อนนะ
โอเคเขาหาด้วย
ประกาศประกาศครับสำหรับผู้ใดที่สนใจทำฟาร์มสามารถติดต่อได้ที่เราเลยนะครับ
เฮ้ย รถอะไร อะไรอ่ะ
สำหรับผู้ใดที่สนใจจะไปทำฟาร์มสัตว์สามารถติดต่อได้ที่เรานะครับรับสองคนนะครับตอนนี้
อะไรอ่ะ
หวานเขารับคนมาสมัครฟาร์มสัตว์ไปเร็วไปเร็ว
รับส่งขวด
ใช่ใช่สองคนสองคนเท่านั้นสองคนเท่านั้น
ด่วนอีกแล้วโอเคโอเค รถ
รอกันครับลุงลุงรอกันครับลุงลุงรอกันครับ
รถ รถค่ะ
ลุงครับ
โคตรเร็วเลย
มีอะไรครับ
พอดีว่าได้ยินประกาศมาว่าจะรับคนเข้าทำงานฟาร์มสัตว์หรือเปล่าครับเนี่ย
ได้ค่ะ
อ่าใช่ครับ
โอ้นั้นผมขอสมัครได้ไหมครับผมกับแฟนสองคนขอสมัครครับเลย
ใจสมัครเหรอครับ
ใช่ค่ะสองคนพอดีเลยค่ะ
ครับ
อ่านี่นะครับรายละเอียด
โอเคกาไปดูดิ
โอเคหวานเขาขอดูหน่อย
ไหนสิ
รายละเอียด
เงินเดือนเยอะหรือเปล่าเนี่ย
ทุ่งข้างภูเขาตรงข้ามชายหาดข้างป่าใหญ่
อือหือ
เดี๋ยวผมจะโทรไปนะครับคุณลุงขอบคุณมากเลยครับ
อ่าได้ครับได้ครับ
ขอบคุณค่ะ เป็นไงน่าสนใจไหม
ก็น่าสนใจอยู่นะเป็นทุ่งข้างภูเขาอ่ะตรงข้ามชายหาดด้วยก็คือตรงข้างฟาร์มคือจะมีทะเลอ่ะหวาน
อืม อุ้ยงั้นถ้าเลิกงานแล้วก็ไปเล่นทะเลได้อะดิ
ไม่รู้สิหวาน น่าจะต้องนอนในฟาร์มหรือเปล่าเขาก็ไม่แน่ใจอ่ะ
เขาก็ไม่รู้ว่าทำงานเต็มชั่วโมงหรือเปล่าอ่ะ
แต่เสาร์อาทิตย์น่าจะหยุดได้แต่ไม่รู้เงินเดือนด้วยเดี๋ยวเขาจะลองโทรหาตามเบอร์โทรก่อนแล้วกัน
โอเคถามให้ละเอียดละเอียดนะ
ได้เลย โอเคขอดูเบอร์ก่อนนะ
อือหือ
088999ฮัลโหลครับคุณอภิชาติใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่ครับใช่
คือผมกับแฟนกำลังจะสมัครฟาร์มสมัครเข้าทำงานฟาร์มอภิชาตินะครับคือพอดีเหลือตำแหน่งไหนบ้างครับคุณอภิชาติ
อ่าครับผม คน เหลือคนตัดหญ้าครับแล้วก็คนดูแลสัตว์ครับ
อ๋อ้แล้วเงินเดือนรายวันเป็นยังไงบ้างครับ
โอ
ชั่วโมงละ500 บาทครับ
หวานชั่วโมงละ 500
โห บ้าชั่วโมงละ500 2 ชั่วโมงก็พันแล้ว
ไม่ตัวผิดครับไม่ใช่500 บาทครับ500 กีบ
เออ
อ่ะ
หยอกเล่นครับหยอกเล่นหยอกเล่น
ซื้อลูกอมยังไม่ได้เลย
หวาน500กี่บาทอะ
โคตรน้อย0.0001 บาทอะ
แล้วต้องเริ่มงานยังไงบ้างครับเนี่ย
เริ่ม เริ่มงานพรุ่งนี้เช้านะครับครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เช้า
โอ้พรุ่งนี้เช้า
ไปว่าเราต้องขับรถมาคืนนี้อะดีเพราะว่าที่นั้นไกลมากอะ
โอ้ งั้นแก ถามหน่อยดีว่าต้องนอนค้างที่ฟาร์มหรือเปล่า
แล้วเวลาทำงานต้องนอนค้างหรือเปล่าครับเนี่ย
ถ้าใจศรัทธาก็นอนได้เลยครับ
ใจศรัทธาอะไรวะเนี่ย้
โอ แต่เขาว่าเราคงต้องนอนแหละหวานเพราะว่าเขาคงไม่อยากขับรถไปกลับไกลๆอ่ะ
อืม ใช่มันไกลด้วยไม่เป็นไรนอนก็ได้แล้วก็เตรียมของไป
โอเคครับคุณอภิชาติผมตกลงครับเดี๋ยวจะเดินทางคืนนี้เลยนะครับ
ครับ
โอเคครับ
ครับสวัสดีครับ
หวานไปเก็บเสื้อผ้าเลยเราจะออกเดินทางคืนนี้
ได้เลยอยู่ชั่วโมงละ500ยูฮูน่าสนใจยังเลย
ไอ้อ้วนเอ้ย อุ้ย
อืม
น่ากลัว
มืดมากเลยอะการ
น่ากลัวกว่าที่คิดอะหวาน
มันดูเคว้งคว้างยังไงก็ไม่รู้อะ
หวานนี่ค่าลูกเสือล้างนี่
โอ้ยอย่าไปมองเลยกันความทรงจำไม่ดีกลับมาเลย
โอเคโอเค
โอ้ย
นี่ไงเหมือนจะถึงแล้วนะ
โอ้โอเคดีนะที่ตรงนี้สว่างหน่อย
โอเค รถเราต้องจอดตรงไหนอะจอดตรงนี้ปะ
ตรงนี้ก่อนก็ได้แล้วค่อยไปถามว่าจอดตรงไหน
หวานแต่มันไม่มีใครเลยอะมืดมากด้วย
ฟ้า
หรือว่าคนอื่นจะไปเอ้ย
ฉันไม่ส่งมา
เสียงใครอะ
เฮ้ย
ไม่เธอไม่ใช่
เสียง
ส่งม
หวาน
ใครอะ
าฉันไม่เชื่อ
ผีหรือเปล่าหวาน
น่าจริงเหรองั้นเขาไม่ทำงานแล้วนะ
เออเอ้ยเอ๊ะเอ้ย
เอ๊ะเดี๋ยว เอ่อคนอยู่ตรงนั้น
เออ
เอา
เจนครับเจนเจนครับ
โอ้ยตกใจกำลังเกือบวิ่งขึ้นรถแล้ว
เอาว่า โอ้ยสวัสดีครับคุณพอดีว่าผมมาสมัครงาน
สวัสดีค่ะ
เอามาอย่ายืนคุยกลางถนนครับอยากตายนะครับก็ขึ้นมา
นะครับ
อ๋ออ๋อโอเคค่ะ
อ๋อขอโทษครับ
<chuckles>
นี่ครับพอดีผมได้อันนี้มาครับพอดีจะมาสมัครงานนะครับผมนี่ครับ
ครับ นะเอามาครับเอามาครับ
ใช่ค่ะ
โอ้
<coughs> จากที่ดูแล้ว
นี่คือ
เห็นว่าประกาศรับสองคนนะคะ
ครับผมใช่ครับผมเอาเข้าเดินเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
โอเค
คุณเป็นใครเหรอครับ
เป็นเจ้าของครับ
อ๋อสวัสดีครับ
อ๋อ จริงเหรอสวัสดีค่ะ
คุณอภิชาติใช่ไหมครับเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ให้เอา
โอ้
อภิชาติ
ก็ว่าเสียงคุ้น
ครับ
โอ้เสียงคุ้น
ครับผม
ๆอืม
เข้ามาครับเดินมาครับเดินมาครับจะยืนทำไมครับนี่อันนี้
ๆครับ
เอา
เป็นฟาร์มของผมนะครับผม
ยืนดูก็ไม่ได้
อ่าครับผม
อ๋อค่ะ
คือมันขาดคนมานานแล้วครับผมแบบฟาร์มก็แบบดูไม่ค่อยแบบร้างๆหน่อยครับผมมีแค่ผมแล้วก็
อ่าดูก็รู้ครับเพราะ
โอ้ค่ะ
เพื่อนนิดนึงครับผม
ว่าเนี่ยครับยังไม่ได้เก็บข้าวเลยเหมือน
ใช่ค่ะ
เอ่อ
ฟาร์มร้างเลยครับ
เอาปากเสียแต่ตีปากแตก
จริง เอา
อ้าว
ก็เขาพูดเองไม่ใช่เหรอวะ
ครับ คุณสองคนนะครับพร้อมที่จะเริ่มงานไหมครับผม
อ่า
เริ่มตอนนี้เหรอคะ
ไม่ครับเริ่มพรุ่งนี้เช้า
อ๋อได้ค่ะ
แต่คุณนี่มาเร็วมาเร็วเหมือนกันนะครับ
ได้ครับ
เออไม่อยาก
อ๋อพอดี
มาเร็ว
แบบไปกลับอะ
กลัวไม่ทันนะครับพอดีเกรงใจ
มาก่อนเวลาไม่เยอะ
ใช่ค่ะ
คุณมากเลย
อ๋อไม่ต้องเกรงใจครับผมเราทำงานกันแบบ ชวนกันเองครับผม
เออค่ะ
หวานเขาฟังไม่รู้เรื่องเลย
ครับผม
เขาก็ฟังไม่รู้เขาเข้า
เอา
<laughs>
ใจแต่ครับผมอะ
พอดีผมเป็น ลูกครึ่งครับผม
อ๋อ
อ๋อลูกครึ่ง
ครึ่งผีครึ่งคน
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
ไม่เอามุกผมครับผมอย่าแย่งครับเดี๋ยวต่อยแม่งเลยครับ
เอ้าเอ้า
อ๋อ
เอาเดินนะผมเดี๋ยวพาไปดูที่พักครับ
ได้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 ครับ
เออค่ะ แกคิดดีแล้วใช่ไหมที่จะร่วมงานกับคนเนี้ยโอ้ยโหโคตรกว้างเลย
อืม เอานี่เรานอนในนี่เหรอ
อย่าบอกนะต้องนอนกับสัตว์เนี่ย
แกไปนอนกับหมูเลยหวานเขาเหมาะกับ
นั่น
อยาก
แกนะ
เพื่อนแกไม่ใช่เหรอ
ดูใช้ดูเฉยครับไม่มีอะไร
เอาเอา
อ๋ออ๋อค่ะ
อืม
คุณส้นตีนมากหวาน
<chuckles> อะไรไปเนี่ย เออไม่ได้ไม่ได้หัวหน้าแล้วนะ
อืม นั่นน่ะสิ
โอ้เอ๊ะ
มาครับมา
เว้ยเอ๊ะ
นี่ครับเดี๋ยวไขกุญแจครับไขกุญแจ
อันนี้คืออะไรอ่ะ ไขกุญแจด้วย
แจกุญแจ
เดี๋ยวอ๋อการขโมยแหละหวาน
อ๋อเออว่ะน่าจะใช่
เข้ามา
ครับสวัสดีครับเอาไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ
โอเคค่ะ อ่า เออ
ตรงนี้เป็นที่นอนรวมนะครับผม
อ๋อครับ
ก็อยากนอนไหนก็นอนเลยครับผมแ
ที่นอนรวมเหรอคะ
แล้
ต่ทำอะไรหก
แล้ว
วคุณอภิชาตินอนไหนอะครับ
เลอะเทอะนะครับ เรื่องของผมครับผม
เอ้า
เอ้า
เอาก็เอาเชิญดูตามสบายนะครับฝั่งนะครับเดินเชิญดูนะครับ
เอ้า แล้ว
หันไปมองเนี่ยครับเห็นไหมครับมันมีที่นอนเลือกได้ตามสบายเลยครับผมลองหันไปดูครับผม
นี่มาทางนี้มาทางนี้อ๋อนอนตรงนี้ดีไหมอ่ะ
โอ้ ก็ดีนะมันจะได้อยู่มุมมุมหน่อย
คุณอภิชาติครับมีคนนอนตรงนี้อ่ะ
เอ้า
หายไปไหนแล้ววะ
อ้าว โอ้ย
คุณอภิชาติครับ
ก็รู้นะว่าเป็นแบบว่านักธุรกิจรายใหญ่แต่ก็ไม่ควรหายไปเร็วขนาดนี้หรือเปล่าวะ
ใช่ในเมื่อไม่มีใครนอนนอนตรงนี้ดีกว่าหวาน
โอเคโอเค
เออ
ให้เขานอนมุมนี้แล้วกัน
โอเคแกนอนนี้เลยเดี๋ยวเขานอนนี้เองเจอกันพรุ่งนี้นะหวาน
โอเค โอเคฝันดีแล้วกัน
นอนดีกว่า เสียงอะไรอ่ะมืดจังเลย โอ้ยเสียงอะไรเนี่ยเอ้ย นอนไม่หลับเลยเออ โอ้ยตื่นสายเนี่ยไม่มีใครอยู่เลยแล้ว เรามานอนตรงนี้ได้ไงอ่ะ จำได้ว่านอนตรงนี้ไม่ใช่เหรอเอ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยลงไปก่อนหวานอยู่ไหนเนี่ย หวานอยู่ไหน หวาน หวาน
เจ้าหมู เจ้าหมูน่ารักจังเลยกินอาหารไหมอยากกินอาหารหรือเปล่าถ้าอยากกินอาหารเดี๋ยวฉันจะ
ที่รักตื่นตอนไหนเนี่ย
ตื่นนานแล้วแกตื่นสายเขาปลุกก็ไม่ยอมตื่นสักทีอ่ะ
โอเคไปทำงานกันดีกว่าหวานนี่ก็จีบหนุ่มคนนี้อยู่เดี๋ยวก็บันหน้าให้เลยไอ้อ้วน
ไม่ใช่เขาคุยกับหมูอยู่ต่างหากเฮ้ยตายเหอะ
น่ารักจริงๆเจ๊หมูขอรูปหัวหน่อยนะ
เอ้ยอย่าไปทำงั้นดิเดี๋ยวเจ้านายเห็นหนูโดนแน่
รูปหัวหวานรูปหัว
รูปแรงไป
หวานมาเร็ว
โอเค
อ๋อแล้วเห็น คุณอภิชาติบ้างไหมอ่ะ
ไม่เห็นเลยอะตั้งแต่เขาตื่นมาเห็นแต่คนงานทั้งนั้นเลยอะ
แล้วคนงานน้อยมากเลยนึกว่ามีเป็นแบบ10-20 คนนี่มีเหมือนเห็นไม่กี่คนเองนะ
อืมนั่นดีแต่ดีกว่าเมื่อคืนเลยเมื่อคืนแบบไม่มีเลย
อ่า คุณอภิชาติไปไหนเหรอครับ
ไม่ทราบเหมือนกันครับไม่เห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
อ๋อนั่นเราต้องทำงานอะไรอ่ะ
อ้าว นั่นดี
แล้วผมต้องรับงานจากใครครับใครเป็นหัวหน้าครับหัวหน้าคนงาน
อ๋อรับงานจากผมเนี่ยแหละครับ
อ๋อโอเคครับต้องทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อ
เอาฟางนี่ไปให้สัตว์กินครับ
อ๋อ
อ๋อ โอเคค่ะ
โอเค
เขาจะยกไหวไหมเนี่ย
ไหวเลยหวานหวานแรงเยอะกว่าเขาอีกลียามันก็แค่ฟัง
โอ้ โอเค คิดไว้ชั่วโมงละ500เอาวะ
ไปเลย
อือเอ้ย
เก่งมากเลย
เจ้าหมูเขาจะไปเอาให้เจ้าหมูกินไปก่อนนะกัน
<laughs> โอเค
วู้เจ้าหมูฉันมาแล้ว
เอ้ยปวดฉี่จังเลยอ่ะ หวาน
โอ้โอ้ยอะไร อะการเขาตกเตียงเลยเนี่ย
พาเขาไปฉี่หน่อยเขากลัวผี
โอ้ยไปฉี่อะไรเวลานี้เนี่ยโอ้กำลังหลับสบายเลยอ่ะ
ไปเลย
ไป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 
เขาหยิบไฟฉายก่อนแล้วกันมืดมากเลยอ่ะ
โอเค โอ
เปิดประตูให้หน่อยหวาน
เคไป โอเค อืม กำลังหลับสบายเลยแกเนี่ยก็นะโอ้ย
เฮ้ย หวานมีคนงานเดินไปไหนด้วยอ่ะ
โอ้นี่มันดึกแล้วนะเขาไม่นอนหรือไงอ่ะ
ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนเราจะแอบตามเข้าไป
โอเคโอเคแอบตามไปทำไมอ่ะ
ทำไมก็คนงานมีน้อยมากอ่ะเอ้ย
อุ้ย
หวานมันเขาเดินไปทางป่าเลยหวาน
ไปทำไมอ่ะเขาไปตัดหญ้าหรือเปล่า
หวานอย่าให้เขาเห็นนะ
โอเคโอเคแกนั่นแหละชอบเสียงดังระวังหน่อย
หวานเขาหายไปแล้วหวานต้องรีบวิ่ง
อ๋อจริงเหรอ
เอ้ยเอ้ยหวานแอบก่อนแอบก่อน เอ้ยหวานเขาไปทางเขาไปทางนั้นหวานไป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 
เขาทำอะไรอ่ะ นี่โอเคโอเคโอเค
หายไปไหนแล้ววะ
แกไม่ปวดฉี่แล้วหรือไงเนี่ย
เฮ้ยหวานเขาเห็นขาไม่ปวดแล้วหวาน
โอเค เฮ้ยอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
หวานเขา
เขาเดิน
อุ้ยเขาเดินเข้าถ้ำไปกับเจ้าของงานแล้วอะ
เอ๊ะ เขาไปทำไมอ่ะถ้ำนี่มันมีอะไรเหรอ
ไม่รู้หวานลองเข้าไปอุ้ยหวาน
หรือว่า สมบัติหรือเปล่า
นี่อะไรอะรอยอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
เหมือนเป็น
เอ๊ะ
เหมือนรอยเลือดเหมือนรอยเลือดเลยอะอุ้ยหวานมันเป็นทางยาวไปเลยอะ
รอยเลือด ใช่ไหม เฮ้ย เป็นทะอะไรวะเนี่ย
อุ้ยเขาควาย
เฮ้ย โอ้มีโครงกระดูกสัตว์ด้วยเอออันนี้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยการ
อะไร
โครงกระดูกคน
เฮ้ย
ดูดิใช่ไหม
หวานไม่ต้องถามหรอกว่าใช่ไม่ใช่เขาว่าใช่แน่เลย
โอ้ ตายโอเคตามคนงานไปก่อนแล้วกันเผื่อจะมีอะไร
เราจะต้องจับโจรให้ได้หวานเขาว่าพวกนั้นเขาอาจจะเป็นฆาตกรก็ได้นะ
โอ้ ฆาตกรต่อเนื่องเหรอโอ้แล้วเรามาทำงานถูกที่ไหมเนี่ย
นั่นนะสิหวาน โอ้โหหวาน
โคตร
นี่คงจะเป็นคนงานที่ตายไปโอ้โห
กว้าง โอ้ my god พองี้ใช่ไหมที่
หวานดูดิ
คนงานหายไปอ่ะ
นี่ถ้าเราจะไม่ได้กลับบ้านนะเป็นอย่างนี้แน่ๆเลยอะ
แล้วโดนทรมานด้วยนะเนี่ยมีโซ่มีอะไรด้วยโอ
โอ้้ยน่ากลัวมากเลยอะ
ย แล้วโคตรเยอะเลยอ่ะ
หวานเขาเจอฆาตกรแล้ว เราจะบุกไปจับเลยดีไหมหวาน
บุกไปจับเราจะมีอุปกรณ์อะไรที่ไหนแล้วมีไฟฉายเนี่ย
เราจะขู่เขาด้วยนี่ไงเราเป็นพยานไงเดี๋ยวหวานพุ่งเข้าไปพร้อมเขานะแต่ว่าตรงนี้โอ้ยคนตายเยอะมากเลยอะ
โอเค นั่นดิ โอ้ย
โอเคพร้อมนะ
เอ้ยไม่พร้อมได้ไหม
3พร้อมหวานเราต้องกอบกู้ความยุติธรรมให้คนพวกนี้
โอเค
3 2 1หยุดนะหยุดนะ
อย่าอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะพวกแกทำอะไร
คุณอภิชาติผมไม่คิดเลยว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้หันหลังมาอย่างนี้นะคุณอภิชาติผมไม่คิดเลยว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้แล้วก็คุณอีกคุณลุง
ใช่ ตอบพวกเราเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอ้ย ว้าว
การพี่
ว้าววิ่ง
การ
วิ่งหวาน
พี่
วิ่งวิ่งหวาน
การการมาตามมา
วิ่งวิ่ง
มันตามมา
มา
กันรอเขาด้วยรอเขาด้วย
มาได้ มาหลังมาหน่อย มาตาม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 มาวันถึงทางออกแล้ววันถึงทางออกแล้วทางออกแล้ววันทางออกแล้ววัน
โอเค การมันตีเขามันตีเขา
ทางออกแล้ววันทางออกแล้ววัน มามาตามมาวัน
จริงเหรอ
มามาตอนนี้นี่นี่
โอเคดีดี
นี่ก่อนนี่ก่อน
รถอยู่ไหนการจอดรถไว้ไหน
อยู่ข้างหน้าฟาร์มหวานข้างหน้าฟาร์ม
โอเค การไปเร็วไปเร็วมันตามมาไหม
มา ไม่ตามมาหวาน
โอ้ยตายเหอะนี่เราเจอผีจริงๆใช่ไหม
เราเขาเข้าไปเขาขอเข้าไปลาออกก่อนแล้วกัน
ต้องไปบอกคนงานคนอื่นด้วยไหมเนี่ยว่าเราเจอผีอ่ะ
คงจะต้องบอกแหละ
ไม่คุณคนงานผมว่านะ
อุ้ย
เออนั่นไง
เราควรเอาไงกับหมูนี่อะ อะไรครับ
คุณ
ครับผมครับ
เอ๊ะอะไรอะหวาน
ไม่ครับ
ไม่รู้
คุณอภิ
ครับผมว่าไงครับ
อ่ะ
บอกดีกว่าไหม
ครับ เอาไงกับหมูล็อตนี้ดีครับผม
บอกน่าจะบอกดีกว่านะ
เราจะเอาไปเลี้ยงต่อที่ด่าน
คุณอภิชาติครับพอดีว่าเมื่อกี้ผมเจอถ้ำมาครับแล้วก็มีโครง
ครับ
ใช่ค่ะ
กระดูกแล้วก็ผมเห็นคุณถอดหัวได้ด้วยอ่ะไม่รู้ว่าเป็นคุณหรือเปล่าอ่ะ
ใช่
ผม
ไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม
ไหนครับ
แต่หน้าเหมือนนะ
ผมไหนครับผมไหนวะ ผมไปเหรอวะ
อ่ะ ใช่เหรอ
ผมเพิ่งตื่นนะครับ
แต่เห็นเป็นผีถอดหัวหัวขาดจริงๆนะคะ
เราเพิ่งมาไม่ได้
ผีอะไรผีถักหัวแล้วครับโอเคครับ
เอ อคงจะไม่ใช่หรอกมั้งหวาน
คุณอาจจะหลอนไปเองนะครับผม
เออ
หลอนกันไปเอง
ผม เพิ่ง
ไปเองแล้ว
งั้นเหรอ
ตื่นแล้วมาดูหมูครับทำงาน
โอ
หรอ
กันเสร็จยั
้
คะ
งครับเนี่ย
ทำแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับผมแปลว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันใช่ไหมเนี่ย
งั้นก็ อะไรครับ เอาครับผมเงินครับผมครบแล้วก็เอาไปครับผมทำไปกี่ชั่วโมงแล้วครับเนี่ย
โอ้ย
กี่ชั่วโมงครับผม
อ๋อก็ทั้งวันน่ะ
10 ชั่วโมงได้มั้งหวาน
10 ชั่วโมงเลยเหรอครับ
ประมาณนั้น
ครับผม
10 ชั่วโมงครับผมงั้นก็เอาไปคนละปึกแล้วกันครับ
ค่ะ
โอ้ยให้เป็นปึกเลยอ่ะ
เออ โอ้โห
โอ้ยขอบคุณมาก
เอาไปครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
เดี๋ยวกลับไปครับไปทำงานครับ
โอ้
หวานน่าจะไม่มีอะไรแล้วอ่ะนั้น
เงินเยอะด้วย
ทำงานครับไปครับ
กลับไปนอนกันดีกว่า
เราจะภาพลวงตาเองนั่นแหละไป
นั้นผมไปนอนนะครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
โอเคไปหวาน
เอ๊ะ กะ
ว้าว้า
กัน
ไอ้
มันไม่ใช่ภาพลวงตา
อันนี้
มันคือความจริง
นี่ นี่
มันคือความจริง กัน
นี่มันฟาร์มผีหรือเปล่าเนี่ย
นี่มันคุณอภิชาติผีหัวขาดนี่หว่า
หวานนี่มันเจ้าของฟาร์มผีหัวขาดนี่หว่า
ใช่นะสิก็ใช่นะสิ
ไป
ไปขึ้นรถขึ้นรถ
ไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไป
ไปอย่าตามมานะไปให้พ้นเลย
ตามมาไม่ได้หรอกหวาน
<laughs>